เพื่อทดลองการเจริญเติบโต ใช้เปลือกไข่ป่น ผสม ผงชูรสนิดหน่อย มาโรยโคนต้นดูครับ อายุ 30 วัน ไม่ลองไม่รู้ครับ และเรามาติดตามผลกันอีกครั้ง นะ กับมือใหม่หัดปลูก แตงร้านและแตงกวาในถังดำครับ วันที่ 31 ใบเริ่มใหญ่แล้วนะครับ งามมาก ส่วนทางนี้เริ่มออกดอกแล้วครับ มาลุ้นกันว่ากี่วันถึงจะได้กินผลผลิต ดินดีปุ๋ยดีดูแลดีๆ ชุดนี้เราทดลองปลูกไว้ 5 ถัง เพื่อเก็บข้อมูลนะครับ อายุได้ 32 วัน ต้นเริ่มสูงใบเริ่มใหญ่ครับ งามมาก ทางนี้เริ่มออกดอกแล้วครับ เขาเรียกว่าดอกน้ำนะครับ ตอนนี้อายุได้ 33 วัน ต้องเพิ่มคานไม้ด้านบนแล้วครับ เพราะว่ายอดเริ่มสูงนะฮะ เริ่มงามมาก และเราก็ ต้องเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วครับ นะปุ๋ยบำรุงต้นดอกใบนะครับ นะทางนี้เริ่มออกดอกแล้วนะครับนะ เกือบได้กินลูกแล้วครับ ดูแลดีๆและส่งข้อมูลดีๆมาให้กับท่านที่สนใจจะปลูกแตงร้านหรือแตงกวาในถังดำ นะ เกือบสมบูรณ์แบบแล้วครับเหลือแต่ ถ้าออกลูกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ นำคลิปมาให้ดูอีกครั้งนะฮะ ใบงามมากเลยนะครับ